เรียกว่าศาสนาโซโรอัสเตอร์ ศาสนาโซโรอัสเตอร์หรือเรียกกันอีกนัยหนึ่งว่าศาสนาปาซี ศาสนาปาซี ศาสนานี้เวลานี้มีคนนับถือไม่ถึง300,000 คน มีเป็นชนกลุ่มน้อยมีเรียกว่าเป็นอโภหาริกถ้าจะว่าไปแล้ว มีไม่ถึง300,000 คน แล้วก็เหลืออยู่กระร่องกระแร่งกระพ่องกระแพร่งเต็มที อยู่บ้างนิดๆหน่อยๆตามชายเขตอินเดียทางแถบตะวันตกที่ติดกับทะเลอาหรับ ผู้ปาซีเรียกว่าแขกปาซีแขกปาซีแล้วมีในเมืองไทยแล้วก็มีบ้างที่เข้ามา ทำหน้าที่รับจ้างเฝ้ายามในเมืองไทยแล้วก็มีเหมือนกันพวกนี้บูชาไฟเป็นพระเจ้า บูชาไฟ พวกนี้บูชาไฟกราบไหว้พระอาทิตย์แล้วก็กราบไหว้ไฟ กราบไหว้ไฟ พระเจ้าของเขามีชื่อว่าอาหุระมัสดาอาหุระมัสดานับถือพระอาหุระมัสดาเป็นพระเจ้า เป็นศาสนาประเภทเทวนิยมอีกเหมือนกัน นี่เป็นศาสนานี้ก็เรียกเป็นอโภหาริกนะครับเพราะมีคนนับถือประมาณ300,000เท่านั้นเอง ใกล้เข้ามาอีกคืออินเดีย ศาสนาพราหมณ์ ก็เป็นศาสนาที่มีอายุประมาณ 5,000 ปี อายุ 5,000 ปีหรือ 6,000 ปีมาแล้ว ถ้าคิดก่อนที่ชาวอารยันจะเข้ามาในอินเดียแล้วก็ต้อง มีอายุไกลกว่านั้นราวๆ 7,000 ปี พอๆกับศาสนาเด็กบันของชนชาติอายคุปแต่ถ้าคิดตั้งแต่ชาวอารยันมาตั้งรกรากในลุ่มแม่น้ำสินธุกับคงคาในชมพูทวีปแล้วก็ราวๆ 5,000 ปีหรือประมาณ 3,000 ปีก่อนพุทธศก ถ้าจะว่าไปแล้ว ศาสนานี้ก็ ยังสามารถถ่ายทอด อารยธรรมของตนไว้ได้ กระทั่งปัจจุบันและมีประชากรจำนวนถึง400 ล้านนับถือศาสนานี้ก็ได้ว่ามากมากพอสมควรทีเดียวตั้ง400 ล้าน แต่ถ้าว่าศาสนานี้ก็ไม่สามารถที่จะไปเผยแผ่ในต่างประเทศทำให้ชนชาติอื่นทั้งชาตินับถือตาม ก็มีแต่ชาติฮินดูเท่านั้นเองที่นับถือศาสนานี้ ไม่เคยมีประเทศอื่นๆในโลกที่รับเอาศาสนานี้ไปเป็นศาสนาประจำชาติไม่มีเลย ไม่มีเลย จึงเป็นศาสนาจึงจัดอยู่ว่า อยู่ในขอบเขตเฉพาะเผยแผ่ในชมพูทวีปเท่านั้นเองแต่ขนาดชมพูทวีปก็เข้าไปตั้ง400 ล้านแล้ว ถัดจากศาสนาพราหมณ์ก็เข้าไปในเมืองจีน ในเมืองจีนก่อนที่พุทธศาสนาจะแพร่หลายเข้าไป จีนเขาก็มีนักปรัชญาเมธีอย่างขงจื้อหรือเล่าจื้อเป็นผู้ตั้งหลักปรัชญาสั่งสอนอบรมจิตใจประชากรชาวจีนร่วมยุคพุทธสมัย ทั้งขงจื้อกับเล่าจื้อนั้นไม่ได้ตั้งเป็นลูกศาสนาขึ้น เพียงแต่ประกาศตนเป็นเจ้าลัทธิไม่ถึงกับเป็นศาสนาแต่เป็นลัทธิ คือไม่มีขบวนการของสาวกหรือสาวิกาไม่ได้บัญญัติขบวนการสาวกสาวิกาหรือวินัย หรือจารีตหรือขนบธรรมเนียมเป็นข้อบังคับเป็นศีลเป็นวินัยที่จะต้องให้ศาสนิกชนหรือผู้รับโอวาทในศาสนานั้นประพฤติปฏิบัติ เป็นเพียงแต่นักปรัชญาเมธีแล้วก็เป็นปรัชญาเมธีชนิดที่เรียกว่า สอนคู่กันกับระบบจริยศาสตร์ทางการเมืองด้วย เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าเป็นเจ้าลัทธิแท้ ชนชาติจีนในสมัยโบราณถ้าจะมีศาสนานั้นก็เป็นประเภทพหุเทวนิยม คือไหว้พระเจ้าประจำธรรมชาติเช่นเดียวกับชนชาติโบราณอื่นๆในโลกทั่วไป ขงจื้อกับเล่าจื้อไม่ถือเป็นศาสนาถือเป็นเพียงลัทธิ ทั้งขงจื้อกับเล่าจื้อนั้นปัจจุบันนี้ก็ไม่มีสาวกหรือสถาบันที่จะเป็นผู้เผยแผ่คำสั่งสอนยั่งยืนสืบทอดมาถึงทุกวันนี้ไม่มี เป็นเพียงแต่ปรัชญาอันหนึ่งที่ใครจะพอใจก็ศึกษาเป็นการส่วนตัวแล้วก็ปฏิบัติเป็นการส่วนตัว ไม่มีสถาบัน เผยแผ่ศาสนาไม่มีหรือเผยแผ่ลัทธิ เราก็ไปสงเคราะห์เป็นศาสนาล่ะ ถ้าถัดจากจีนเข้าไปก็ญี่ปุ่น มีเรียกว่าศาสนาประจำชาติเขาแต่ก่อนที่พุทธศาสนาจะแพร่เข้าไปคือศาสนาชินโต คำว่าชินโตแปลว่าวิถีของสวรรค์หรือวิถีของพระเจ้า หรือวิถีแห่งความบริสุทธิ์ชินโตนะแปลว่าวิถีแห่งความบริสุทธิ์ ถ้าจะแปลกันอย่างใช้ศัพท์แสงบาลีก็คือตรงกับคำว่าวิสุทธิมรรคนั่นแหละ ชินโต ศาสนานี้ก็เป็นศาสนาที่ประเภท พหุเทวนิยมประจำธรรมชาติอีก แต่ก็มีบูชาพระเจ้าที่เป็นเทวาดิเทพอยู่องค์หนึ่งพระเจ้าผู้นี้ก็คือผู้หญิงแต่ พระเจ้าผู้หญิงซึ่งเป็นพระอาทิตย์ของศาสนาชินโตนั้น แตกต่างกับพระอาทิตย์ในศาสนาพราหมณ์หรือพระอาทิตย์ในศาสนาของพวกอียิปต์หรือพระอาทิตย์ในศาสนาของชนชาติกรีกหรือกับโรมันหรือพระอาทิตย์ของชนชาติอินเดียแดง คือว่าพระอาทิตย์ในชนชาติอื่นน่ะล้วนเป็นผู้ชาย พระอาทิตย์ของญี่ปุ่นนั้นเป็นผู้หญิง ชื่อว่าเทพีอมะเตระสุ เทพีอมะเตระสุ เป็นผู้หญิง เป็นเทวาดิเทพีเทวาดิเทพเป็นประธานของพระเจ้าทั้งปวง ศาสนาชินโต ศาสนาชินโตก็ไม่ได้บัญญัติวินัยหรือว่าหลักจริยศาสตร์อะไรแน่นอนลงไปสักแต่ว่าให้คนมาบูชากราบไหว้และทำพิธีสังเวย พระเจ้าเท่านั้นเอง ก็ไม่ได้เป็นศาสนาเป็นกอบเป็นกำอะไรนักหนาอะไร ต่อจากเอเชียเราข้าม มหาสมุทรแปซิฟิก ไปอเมริกา อเมริกาเหนืออเมริกาใต้สองทวีปนี้ ทั้งสองทวีปนี้ ในสมัยโบราณ ก่อนที่ฝรั่งจะเข้าไปตั้งรกรากอยู่ ได้มีชนชาติที่เป็นเจ้าของถิ่น ครอบครองชนชาตินี้เฉพาะในอเมริกาเหนือในประเทศเม็กซิโกปัจจุบันนี้มีชนชาติอินเดียแดงเผ่ามายาเป็นเจ้าของ ในอเมริกาใต้ ในแถบภูเขาแอดดิสในประเทศชิลีเปรู นิคารากัว แล้วก็บราซิล ประเทศเหล่านี้ ได้มีชนชาติอินเดียแดงอีกเผ่าหนึ่งเป็นเผ่าใหญ่เรียกว่าเผ่าอินคาเป็นเจ้าของครอบครอง ชนชาติอินเดียแดงเผ่ามายาในประเทศเม็กซิโกก็ดีชนชาติอินเดียแดงเผ่าอินคาในทวีปอเมริกาใต้ก็ดี เป็นผู้สร้างสรรค์อารยธรรมอันเก่าแก่ของทวีปสองทวีปนี้ไม่ใช่ชนชาติป่าเถื่อน เป็นผู้ที่มีความบรรลุความเจริญแล้วอย่างสูงกระทั่งสามารถทำชลประทานบนเทือกภูเขาสูงได้ พดน้ำขึ้นภูเขาได้คนป่าทำอย่างนั้นไม่ได้นอกจากคนที่ได้มีผ่านวิศวกรรมโยธาอย่างดีแล้วรู้จักวิชาทางวิศวกรรมโยธาอย่างดีแล้วจึงสามารถสร้างเขื่อนน้ำแล้วก็พดน้ำขึ้นภูเขาสูงได้ นอกจากนี้ยังสามารถเจาะภูเขาทั้งลูกให้เป็นที่อยู่อาศัยเป็นปราสาท อินเดียแดงพวกนี้ก็เคารพบูชาพระอาทิตย์เป็นพระเจ้าอีกเหมือนกัน ไหว้พระอาทิตย์ไหว้ไฟ แล้วก็นับถือพระเจ้าศาสนาเป็นประเภทเทวนิยมมีนักบวชมีปุโรหิตสำหรับเซ่นสังเวย แต่ก็ ศาสนาของพวกมายาก็ดีพวกอินคาก็ดี เวลานี้ก็ไม่มีผู้นับถือแล้วสูญไปหมดแล้วตายไปพร้อมกับความเจริญของชนชาติทั้งสองนี้ หมดไม่มีเหลือหลอเป็นศาสนาที่ตายแล้ว ต่อมาก็คือพุทธศาสนาและศาสนาเชน ในอินเดีย พุทธศาสนาไม่ใช่เป็นศาสนาที่ตายแล้ว เพราะยังมีคนนับถือหลายประเทศสืบทอดมากระทั่งปัจจุบันนี้ ศาสนาเชน มีคนนับถือประมาณ6 ล้านคนความจริงศาสนาเชนเนี่ย เป็นคู่แข่งสำคัญกับพุทธศาสนาพระศาสดาของเชนคือท่านนิครนนาตบุตรซึ่งเป็นเจ้าลัทธิครูทั้ง6องค์หนึ่งนั้น เป็นผู้ที่มีชีวิตร่วมยุคกับพระพุทธเจ้าและประกาศศาสนาในสถานที่เดียวกันมีลีลาชีวิตคล้ายคลึงกันคือว่าได้ผ่านชีวิตทางโลกมาแล้วมีมเหสีแล้วเกิดในวรรณะกษัตริย์ด้วยกัน พระมหาวีระหรือนิครนนาตบุตรนั้นเกิดในวรรณะกษัตริย์เมืองเวสาลีในเป็นลิชวีวงศ์เป็นกษัตริย์ลิชวี แล้วก็ออกบวชเมื่อมีครอบครัวเบื่อหน่ายแล้วก็ออกบวชแล้วก็บำเพ็ญทุกขกรกิริยามาเรื่อยเชียวกระทั่งที่สุดถือว่าเป็นอรหันต์เป็นสัพพัญญู แล้วก็ตั้งบัญญัติศาสนาขึ้นสอนสาวก อยู่ใกล้ๆกับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเสด็จไปไหนพวกนี้ก็ ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั้นประกาศศาสนาเนี่ยใกล้เคียงกันบางครั้งถึงกับอยู่ในอารามเดียวกันน่ะ เช่นในปาวาริกกรรมภวัน เนี่ยบางครั้งอยู่ในสวนเดียวกันแต่ประหลาดเหลือเกิน ทั้งพระพุทธองค์กับนิโครนาตบุตรไม่เคยปะหน้ากันจังๆสักคราวหนึ่งเลยไม่ปรากฏเลยทั้งในคัมภีร์พุทธศาสนาทั้งในคัมภีร์ของศาสนาเชนไม่ได้มีข้อความหรือบันทึกที่กล่าวถึงว่าพระพุทธเจ้าได้พบปะสนทนากับ จอมศาส